ณ บัดนี้ ได้เวลานั่งสมาธิภาวนา ได้เวลาฟังธรรม การฟังธรรมนี้ <coughs> ให้เข้าใจวิธีฟัง การนั่งสมาธิก็ต้องหัด ให้มันได้หลายท่าหลายทางบ้าง สมาธินั่งแบบเอาขาขวาทับขาซ้าย นั่นก็เคยนั่งกันมา สมาธิ ขัดสมาธิแบบนั่งขัดสมาธิเพชร คือเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือขวาวางทับมือซ้าย อันนี้เป็นการนั่งสมาธิของพระพุทธเจ้า ในวันวิสาขบูชาวันที่พระพุทธเจ้า จะได้ตรัสรู้นั้นพระองค์นั่งขัดสมาธิเพชร ไม่ใช่นั่งเอาขาขวาทับขาซ้าย จึงให้พากันหัดให้ได้ แล้วก็มี สิ่งหนึ่งที่ปรากฏการขึ้นมาว่า พระพุทธรูปองค์หนึ่งที่ยังสมบูรณ์อยู่ ในเจดีย์สี่เหลี่ยม ที่พุทธคยาที่ต้นไม้โพธิ์ เจดีย์พระพุทธรูปองค์นี้ พระเจ้าเจ้าแผ่นดินมิจฉาทิฏฐิสมัยนั้นเพิ่นสั่งประหารให้ทุบต่อยทำลายแล้ว แต่พอดี เสนาบดีคนหนึ่ง แกยังเลื่อมใสในพระพุทธรูป จึงมาคิดในใจว่าเออพระพุทธรูป อิสลามมันก็ทุบต่อยตีไปหมดแล้ว ก็ยังเหลือองค์เดียวนี่ก็จะมาทุบมาต่อยอีก จะเอาอะไรไว้ดูอีกไม่มีแล้ว แกก็ละตั้งใจ ว่าถ้า เราพลางพระพุทธรูปนี่โดยวิธีใดวิธีหนึ่งถ้าเพิ่นมาโกรธได้ว่าเราไม่ทำลายเพิ่นจะฆ่าก็เอายอมตาย แกเอาชีวิตแลกแบบนั้น จึงมาคิดว่า เราจะเอาอิฐมาก่อ ตั้งแต่หน้าพระเนี่ยขึ้นไปถึงโน่นล่ะ มันเป็นโพรงขึ้นไปเป็นยอดขึ้นไป ก่อให้มันเหมือนกับว่า เป็นโพรงเจดีย์เก่าธรรมดา ไม่ใช่ก่อใหม่ พลางเสร็จแล้วก็ให้ เจ้านายมากรวดให้พระเจ้าแผ่นดินเพิ่นเสด็จมา มาดูก็ไม่เห็นพระพุทธรูป ก็เลยเข้าพระทัยว่าได้ทำลายไปแล้วตามเสนาอำมาตย์บอก ก็เลยไม่ได้ทำลาย เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ นั่นก็นั่งขัดสมาธิเพชร เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวา แล้วก็เอา ขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เป็นตัวอย่างให้ปรากฏ แต่ว่า ศิลปกรรมของอินเดียมัน ไส้ตาขาวมาก มีอยู่ที่ศาลาลอยหลวงปู่นั่นนะไปไปดูก็ได้ นี่ละสมัยที่พระศาสนามันเสื่อม แขกมันไม่ต่อสู้ ก็เลย เขาทำลายหมด พระพุทธรูปดีๆก็ทุบต่อยตีหมด ทีนี้นอกจากพระพุทธรูป คู่คนใครไปขัดข้านมันไม่ได้หรอกมันเป็น อิสลามมันฆ่า ฆ่าทั้งพระฆ่าทั้งคนฆ่าทั้งพระพุทธรูป นี่ล่ะการนั่งสมาธิเพชรนั่นจึงมีมาแต่ครั้งสมัยโน้น อินเดียก็มีปรากฏให้เห็นอยู่ การนั่งสมาธินี่ก็ให้ฝึกไว้ให้มันได้หลายทาง มันเป็นระเบียบพิธีการหนึ่ง ส่วนสมาธิภาวนาจริงๆนั้นหมายเอาดวงจิต ดวงจิตดวงใจ ตั้งมั่น สงบระงับ พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ ภาวนาอนาปาลมหายใจ เมื่อนั่งขัดสมาธิเสร็จ ตั้งสัตย์อธิษฐาน ว่าจะไม่ลุกไปมาในที่ใดๆแม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามที คือว่ายอมตายในที่นั่งนี้ แล้วท่านก็เลือกอุบายภาวนา พุทโธก็ยังไม่มี เรียกว่าเอา ลมหายใจ ลมหายใจเข้าไปลมหายใจออกมาพระองค์ก็เอาลมหายใจนี่แหละเป็นที่สังเกต จิตใจนั้นมันรู้ลมหายใจ แม้พวกเราทั้งหลายก็เหมือนกัน อันลมหายใจเข้าออกนี่เป็นธาตุลม ธาตุอากาศออกซิเจน ปอดมันสูดสูดเข้าไปเลี้ยงร่างกาย แล้วก็หายใจออกมา อันนี้เป็นธาตุลมจิตผู้รู้ว่าธาตุลม จิตผู้รู้ว่าฟังเทศน์ฟังธรรมฟังคำสั่งสอน จิตกับลมหายใจมันคนละอย่าง แต่ว่าเอาเป็นที่สังเกต ตอนแรกๆตอนฝึกหัด เมื่อจิตยังไม่สงบระงับยังไม่รวมยังไม่เป็นดวงหนึ่งดวงเดียว ท่านก็เอาอานาปาลมหายใจเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวไว้ก่อน อานาปาลมหายใจนี้จึงเป็นอุบายธรรมอันสำคัญ ต่อมาพระองค์ก็ให้นึกความตายทุกลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าออกก็เป็นอานาปา มรณะความตายให้เอามาสอนจิต คือจิตคนเรามันเข้าใจผิดคิดว่าอายุสังขารของคนเรานั้นมันยืนยาวคราวไกล มองไม่เห็นว่าตัวจะตายทุกลมหายใจเข้าไปลมหายใจออกมาก็ตายได้ ชีวิตอายุมันน้อยนิดเดียว แต่อาศัยจิตประมาทมัวเมาก็มาคิดเอาเองว่าคืนนี้เราก็คงยังไม่ตาย พรุ่งนี้ก็ยังไม่ตาย อีกปีหนึ่งก็คงไม่ตาย สิบปียี่สิบปีข้างหน้าก็ไม่ตาย หรือว่าร้อยปี ก็ยังไม่ตายมันคิดเอาเองเหล่านี้ เวลามันจะตายเข้าจริงๆมัน ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ ตายได้ทุกลมหายใจ จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอันใดก็ตามถ้ามันจะตายขึ้นมามันมีเหตุการณ์ ตายแล้วเขาก็ทำนายว่าเพราะเหตุนั้นเพราะเหตุนี้แต่ว่าความตายนั้น มันตายได้ทุกเวลา นั่งอยู่ดีๆก็ตายได้ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็มีในนี้แหละมันเป็นเหตุแห่งความตาย บางคนก็พูดจาปราศัยอยู่ ธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวก็เกิดติดขัดขึ้นมา หายใจไม่ได้เออเอออาอาก็ตายไปเลยก็มี ตายแล้วเขาก็ว่า โลหิตอย่างนั้นเส้นประสาทอย่างนี้ว่ากันไป ว่าอย่างไรมันก็ถูกมันตายแล้ว เมื่อยังไม่ตายนี่แหละเป็นโอกาสอันดีที่เราจะต้องตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา โดยเฉพาะแล้วก็ให้รวมจิตใจให้มาสงบตั้งมั่น อย่าให้จิตมันฟุ้งซ่านรำคาญไปตามเรื่องราวภายนอก ในขณะเดียวก็ให้กำหนดให้ได้คำว่าความตายนั้น มันเป็นได้ทุกลมหายใจเข้าออก เราจะไม่เผลอจะไม่ลืม ลมเข้าไปมันก็ตายได้ลมออกมามันก็ตายได้ หรือนึกบริกรรมใดๆพุทโธพุทโธก็เอาให้มันได้ทุกลมหายใจ จนจิตสังขารจิตวิญญาณจิตกิเลสจิตตัณหามานะทิฏฐิ ให้มันสงบระงับไป ไม่ยังเหลือแต่จิตใจที่เพ่งเห็นอยู่ในจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายใน จนเห็นแจ้งเห็นจริงว่านอกจากจิตใจที่รู้นี้ออกไปทั้งหมด เป็นความหลงเป็นความเห็นผิด ไม่ต้องตามออกไป ให้ทวนกระแสเข้ามาสู่จิตใจ ดวงนี้ให้ได้ตลอดเวลา คือจิตใจดวงที่รู้อยู่มีอยู่ ไม่มีเวลาใดจิตนี้จะไม่มีอยู่นี่ ถ้าเรานึกถึงพุทโธก็จะได้ยินเสียงพุทโธในจิตนั้น ผู้ได้ยินเสียงพุทโธอยู่ในใจนั่นคือดวงจิต ส่วนพุทโธพุทโธนี้มันเป็นสมมุติขึ้นมา ว่าเป็นชื่อพระพุทธเจ้า หรือนึกขึ้นมาว่าเราต้องตายเราต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ อะไรอะไรในโลกมันบ่เที่ยงแท้แน่นอน อันนี้มันเป็นการกำหนดพิจารณา จุดสำคัญคือว่าจิตต้องรวมต้องสงบมาตั้งอยู่ภายในจิตใจอันนี้ให้ได้ เมื่อตั้งลงไปได้สงบระงับ ไม่หลงไหลไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์แล้ว จิตใจดวงที่ว่ารู้อยู่มีอยู่อันภาวนาอยู่นี่แหละ จะเห็นแจ้งขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่อย่างธรรมดา ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แสดงให้ปรากฏ คนก็มีคนเกิดใหม่ คนเกิดต่อต่อมา คนแก่ คนชรา คน เป็นคนตาย มันก็แสดงให้ปรากฏ แสดงให้จิตใจดวงที่รู้ที่ภาวนานี่แหละอยู่ เห็น ว่ามันไม่ใช่ว่าเที่ยงแท้แน่นอนเหมือนตาเราเห็นรูป มันเป็นอย่างใดมันจะอยู่อย่างนั้นไม่ได้ ต่อไปมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องไข้ต้องตายต้องพลัดพรากจากสิ่งทั้งหลาย ให้จิตใจดวงนี้ตามรู้ตามเห็นอยู่ในจิตนั่นแหละ เมื่อจิตใจตั้งมั่นได้เท่าไรก็จะเห็นแจ้งในสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า นามหมายถึงจิต รูปหมายถึงตัว โครงร่างอันนี้ รูปนามนี้มันไม่เที่ยง จะเห็นแจ้งชัดว่าไม่เที่ยง ก็ต้องจิตสงบตั้งมั่นจึงจะเห็นแจ้งได้ ถ้าจิตโลเลโลเลมันไม่เห็นละ มันก็หลงลืมไปตามเรื่อง ตามจึงตรัสไว้ว่า <coughs> นอกจากที่โลอยู่ มันเป็นเรื่องทุกข์ทั้งนั้นในโลกนี้ ไม่ต้องคิดไปที่อื่น มารู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งความทุกข์ทั้งหลายที่จิตไปยึดไปถือนั้น จะได้ละจะได้วางจะได้ปล่อยออกไปทิ้งออกไป สิ่งที่เรามาสำคัญว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา จะหมายเอารูปก็ตามหมายเอานามก็ตาม ความจริงมันไม่ใช่ตัวเราของเรา มันเป็นเพียงธาตุอาศัยมาอาศัยธาตุนี้ ชั่วเวลาบำเพ็ญบุญกุศลบำเพ็ญบารมีให้จิตใจแก่กล้าสามารถ แล้วจะได้เอาดวงจิตดวงใจอันบริสุทธิ์หลุดพ้นออกจากกิเลสนั้น เป็นที่อยู่อาศัย ไม่ใช่มาเอารูปมาเอานามอันนี้ เอากิเลสหมดไปสิ้นไปเป็นหลัก ละกิเลสความโกรธจนหมดไปจนไม่โกรธให้ใคร เหมือนพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทำไมท่านจึงไม่โกรธเพราะท่านละทิ้งท่านละความโกรธได้ แล้วท่านไม่ไปเชื่อไปหลงตามสังขารมารกิเลสมารมันหลอกลวงนั้น จิตของท่านก็แก้ความโกรธตกไป เป็นจิตใจไม่มีความโกรธ เป็นจิตใจเย็นสบายไม่ร้อนไม่อิจฉาพยาบาทใคร มีจิตใจอันเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เพราะท่านละความโกรธได้ละความโลภได้ละความหลงได้ ความโลภความหลงก็ไม่มีในใจของท่าน ท่านไม่หลงแล้วเนี่ยท่านภาวนาอยู่ท่านนึกมองเห็นความตายอยู่ ตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้จะไปหลงกับสิ่งใดๆอีกแล้ว แล้วว่าจิตท่านก็ไม่หลง จิตท่านก็เห็นแจ้ง เห็นแจ้งในคนเห็นแจ้งในสัตว์ในสัตว์ เห็นแจ้งในมนุษย์ที่มันสมมุติลุ่มหลงมัวเมาในทรัพย์สินเงินทองวัตถุเข้าของ อะไรต่อมีอะไรเพราะความหลงความไม่รู้เพราะโลภะจิตอันมีอยู่ในจิตในใจไม่ภาวนา จึงได้มาลุ่มหลงมัวเมายึดมั่นถือมั่นในหน้าในตาในชาติในตระกูลในตัวในตนในเราในของของเรา ผลที่สุดมันเอาอะไรไปไม่ได้ ดูเมื่อเวลาเราเกิดมา ก็ได้แต่หนังหุ้มกระดูกนี่มา เท่านั้นเอง นอกนั้นไม่มีอะไรเป็นสมบัติ เมื่อเกิดมาแล้วก็มาหลงสมมุตินิยมอันนี้เขาสมมุติว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็หลงไปตามเขาว่า ก็เกิดกิเลสตัณหามานะทิฏฐิไปตามเรื่องความจริงนั่นคือความโกรธความโลภความหลงในจิตนั้นมันยังไม่ได้ละทิ้ง ยังไม่ได้ภาวนา พอมัน เติบโตขึ้นมาก็หลงไปตามกระแสอารมณ์มันเก่า เพราะจิตมันยังไม่รู้ด้วยตนเอง ว่ามันทุกข์มันเดือดร้อนอย่างไร ที่มันมาหลงยึดหลงถืออยู่นี่ กิเลสความโกรธ กิเลสความโลภความอยากได้ กิเลสความหลง เมื่อมันมีอยู่ในจิตใจของผู้ใดจิตใจของผู้นั้น ก็ร้อนอยู่ด้วยราคะกินาไฟคือราคะโทสะกินาไฟคือโทสะโมหกินาไฟคือโมหะ ลุ่มหลงมัวเมาอยู่อย่างนี้แหละ ทั้งมนุษย์โลกทั้งเทวโลกทั้งพรหมโลก หมายถึงพรหมโลกธรรมดาธรรมดา กิเลสราคะโทสะโมหะก็มีเต็มตัวละ เว้นเสียแต่พรหมสุทธาวาส <coughs> พรหมสุทธาวาสนั้น เป็นพรหมที่ บำเพ็ญรักษาศีลภาวนาละกิเลส ยังไม่หมดสิ้น ในขั้นกิเลสมันมีอยู่สี่ขั้น <coughs> สามขั้นท่านละได้แล้วยังเหลืออยู่ขั้นที่สี่ คือว่าขั้นละกิเลสนั้นเพิ่นเรียกว่ามรรคผลมรรคผล มรรคก็คือว่าทางดีทางชอบ ทำดีหรือว่ามรรคทั้งแปด เมื่อมรรคทั้งแปดบริบูรณ์พร้อมเมื่อใดก็ละเป็นขั้นขั้นไป แล้วก็ยังเหลืออยู่ ขั้นอรหัตตมรรค ยังไม่เป็นอรหัตตผล ก็จำเป็นต้อง ไปภาวนาต่อที่สุทธาวาสพรหม พรหมสุทธาวาสเป็นพรหม ผู้บริสุทธิ์ผ่องใส จะได้ไปสู่นิพพานจากขั้นนั้นภูมินั้นก็ไปถึงนิพพาน แต่ว่าพรหมธรรมดานี้มันก็ เวียนตายเวียนเกิดหมดกำลังฌานหมดกำลังสมาธิแล้วก็มาเกิดเป็นคนเป็นสัตว์ต่อไปอีก ดังนั้นการภาวนาของเราทุกคนอย่าพากันนิ่งนอนใจ วันหนึ่งคืนหนึ่งมีโอกาสเมื่อใดเวลาใดก็ให้น้อมนึกลำลึก ยังจิตใจของตนให้สงบระงับ กิเลสอันใดที่มันยังลุ่มหลงมัวเมาทำความเดือดร้อนให้แก่ จิตใจของเราอยู่ก็รีบละถอนปล่อยวาง อย่างเวลานี้เป็นเวลานั่งสมาธิ การนั่งสมาธินั้นก็ไม่ใช่ว่านั่งให้มันเหลาเหงาหลับเหงานอน แล้วก็ เป็นอันว่านั่งสมาธิ อันนี้เรียกว่า โมหะสมาธิ สมาธินั่งหลับ ไม่ใช่สมาธิภาวนาในทางพุทธศาสนา สมาธิในทางพุทธศาสนานี้เป็นสมาธิ จิตใจผ่องใสสะอาด มีความสลดสังเวชในความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้ความตายความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่ในรูปนามกายใจตัวตนนี้ ไม่มีหลับใจมันแจ้งใสมองเห็นทุกข์เห็นโทษอยู่ตลอดกาล เป็นจิตใจอันเห็นแจ้งในอริยสัจธรรมทั้งสี่ อยู่ตลอดเวลา เรียกว่าเตรียมตัวอยู่เสมอ จิตใจที่ภาวนาอยู่ โดยเฉพาะมรณะภัยคือความตาย มันใกล้เข้ามาขยับเข้ามา อย่าไปเข้าใจว่าเราห่างไกลจากความตาย เราไม่ตายง่ายๆไม่ได้ เวลามันจะตายขึ้นมา จะไปรับศีลกับผู้ใด จะไปเพ่งให้ผู้โน้นผู้นี้มาเตือนก็ไม่ทัน ตัวเองเตือนใจของตัวเอง ตัวเองละกิเลสในใจของตัวเอง เลิกละจนมันปลดปล่อยออกได้ บริสุทธิ์ผ่องใส เรียกว่าใจบริสุทธิ์ จิตบริสุทธิ์ จิตเป็นดวงหนึ่งดวงเดียว จิตรู้แจ้งแทงตลอด จิตรู้แจ้งพระนิพพาน จิตแจ้งพระนิพพาน จิตไม่ยึดไม่ถือ จิตไม่วนเวียนลุ่มหลงมัวเมาอย่าง ในโลกนี้อีกต่อไป เป็นจิตใจอันมองเห็นทุกข์เห็นโทษ จะเกิดเป็นคนมันก็ทุกข์ในเรื่องของคน เกิดเป็นสัตว์ก็ทุกข์ในเรื่องเป็นสัตว์ เกิดเป็นเทวดาอินพรหมก็ทุกข์ในเรื่องอินเทวดาอินพรหม มันมีแต่เรื่องทุกข์เรื่องลำบากทางนั้น ก็มีอยู่ทางเดียวคือว่า ตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา เราจะไม่ท้อถอย มีความเพียรอยู่ในใจเพียรละ ถ้ายังมีกิเลสอยู่อันใดก็เพียรละกิเลสอันนั้น จนเลิกได้ละได้ จึงให้ชื่อว่าภาวนาละกิเลส ละกิเลสในใจได้ ละกิเลสทางกายได้ ละกิเลสทางวาจาได้ เมื่อยังเลิกไม่ได้ละไม่ได้ กิเลสที่มันมีอยู่ในตัวในใจมันก็ทำความเดือดร้อนให้แก่บุคคลผู้นั้น แล้วก็ยังทำให้บุคคลอื่นผู้อื่นเดือดร้อนวุ่นวายด้วย เพราะกิเลสราคะโทสะโมหะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นไฟ เป็นไฟไหม้โลก เป็นไฟหม้อนรก ไฟหม้อนรกก็คือไฟราคะโทสะโมหะนี่แหละ มันไหม้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายอยู่ เวลาเรานั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมปฏิบัติบูชาภาวนานั้น เป็นเวลาดับไฟราคะ ดับไฟโทสะ ดับไฟโมหะ ให้หมดไปสิ้นไป เมื่อยังดับละไฟราคะโทสะโมหะนี้ยังไม่ได้ เราจะมาลุ่มหลงมัวเมาดีใจเสียใจอยู่ไม่ได้ เราจะต้องทำความเพียรภาวนา ให้มันเข้าถึงที่ถึงฐาน ไม่ใช่มาเอาแค่ ให้ผู้อื่นยกย่องสรรเสริญเยินยอว่าดีว่าเด่น ไม่ใช่อย่างนั้น จุดมุ่งหมายเพื่อให้จิตใจรู้จักรู้แจ้งรู้จริงรู้ละรู้ถอนรู้ปล่อยรู้วางไม่ให้มายึดหน้าถือตาไม่ให้มายึดตัวถือตน สมมติว่าความตายมาถึงเมื่อใดเวลาใด จิตใจของผู้ปฏิบัติก็พร้อม มันจะตายก็เป็นเรื่องของความตายจิตมันไม่ตายดวงจิตผู้รู้อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นภาวนาละ กิเลสในจิตใจอันนั้นให้หมดสิ้นหมดสงสัย ไม่ต้องสงสัยในทานในศีลในภาวนาอีก เรียกว่าทำความรู้จักรู้แจ้งในกายวาจาจิตของตนทุกอย่างทุกประการ จึงให้ชื่อว่าละสักกายทิฏฐิได้ละวิจิกิจฉาได้ละศีลพัตตปรามาสได้ ละได้ทุกอย่างทุกประการเมื่อมีอะไรกระทบตากระเทือนใจก็เลิกละได้ ละในภาวนา การภาวนานี้ จึงมีอยู่ทุกเวลา แต่ระเบียบใหม่ๆคือว่าหัดใหม่ก็ว่านั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมภาวนาอันนี้เรียกว่า ภาวนาเริ่มใหม่ถ้ามันเก่ามาแล้วเข้าใจแล้วนั่งก็ภาวนายืนก็ภาวนาเดินก็ภาวนา ยังไม่หลับก็ภาวนาอยู่ทางนั้น ภาวนาตายภาวนาเกิดภาวนาทุกอันใดก็กำหนดได้พิจารณาได้ จนกระทั่งการภาวนาไม่ท้อถอยจิตใจก็หลุดออกพ้นออกปล่อยได้วางได้อะไรทุกอย่างทุกประการ จิตใจก็เย็นสบายกายก็สบายใจก็สบาย เมื่อใจสบายแล้วก็มักจะสบายไปได้ทุกอย่างทุกประการ เพราะว่ามันมาจากใจ คนเรานั้นเวลาใจเป็นทุกข์ดูคนที่เป็นทุกข์เป็นร้อนมีเรื่องทุกข์เดือดร้อนลูกตายเสียเมียตายจาก พลัดพรากจากของรักของชอบใจ ดูหน้าก็รู้ว่ามันจิตใจมันเป็นทุกข์เป็นร้อน นั่น เมื่อใจมันเป็นทุกข์กายมันก็พลอยทุกข์ไปด้วยบางคนก็เลยทุกข์มากเข้า ร่างกายก็พิกลพิการไปเพราะร้องไห้น้ำตาไหลคิดไปตามอารมณ์กิเลสเลยตายไปนำกัน ในนั้นผู้ภาวนาอย่าให้จิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวอย่างนั้น จงให้จิตใจมีสติอยู่ทุกเวลา จนเป็นมหาสติปัฏฐาน ระลึกอยู่ในกายในเวทนาในจิตในธรรมได้ตลอดกาล สติวินัยจะรักษาพระวินัยหลักศีลห้าศีลแปดศีลสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดได้ก็ อาศัยสติ สติสัมโพชฌงค์ สติปัฏฐานสติวินัย อะไรทุกอย่างอาศัยสติความระลึกได้ เมื่อมีสติอยู่ในดวงจิตดวงใจเตือนใจของตนได้สมาธิก็มีที่นั่นปัญญาก็เกิดที่นั่น ญาณอันวิเศษจะละกิเลสให้หมดไปสิ้นไปก็เกิดที่นี้ที่จิตใจดวงผู้รู้นั่นแหละ ไม่ต้องไปหาที่อื่นมันมีอยู่ที่จิตที่ใจของตนทุกคนนั่นแหละ เมื่อเราทุกคนเข้าใจว่าการปฏิบัติบูชาภาวนานี้ เป็นของดีวิเศษเพื่อละกิเลสให้หมดไปสิ้นไปได้ก็ให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา อย่าได้มีความท้อถอย ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง